แบบแจ้งเอาดินสอสีก่อนเลยเรายังไงบ้างจากหลังจากจบการประกวดแต่คว้าตำแหน่งมาด้วยแต่ก็มีดราม่าฉ่ำเนอะเธอเนาะยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆก็เห็นทุกดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ
เออ
แต่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในตัวแทนไทยแลนด์คาดสายสะพายไทยแลนด์ไปแล้วเนาะเราก็เป็นนักรบคนหนึ่ง ทุกคนที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย หมายถึงว่าในในการไปแข่งขันการประกวดอะไรเราก็เปรียบเปรียบตัวเราเป็นนักรบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าประกวด
แต่ถือได้ว่ากลับมาก็พร้อมตำแหน่งที่เราภูมิใจด้วยแหละในในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยเชื่อได้ว่าการไปที่นู่นนะคะนางงามทุกคนเขาก็ เต็มที่กับการประกวดอยู่แล้ว แล้วเขาก็สู้กันมามากกว่าที่คนคนหนึงจะมายืนอยู่ตรงนั้นได้ มันก็ไม่ได้ง่ายอะค่ะ
อืม
ก็ appreciate แล้วก็ respect กับสิ่งที่เราทำแล้วก็สายสะพายที่เราคาดไว้อยู่ครับผม
อืมเขาหลายคนมองว่าพี่กระทงกระเทยบอกว่ามันมันอ่อมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเธอยังไงบ้างคำนี้เรามองว่า
คือจริงๆแล้วว่าค่ะสอสีอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันอย่างนั้นไหม เออ
เราไม่รู้หรอกว่ามันอ่อมหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งเราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำนาทีต่อนาทีด้วย
อืม
ในการแต่งตัวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะกระทัด เวลามันเร่งรัดมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ทราบว่าใช้เวลาถึงเจ็ดชั่วโมงเลยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอประกวดเสร็จเนี่ยเราก็เข้ามาดูในกลุ่มหรือว่าอะไรก็ตามแต่เราก็เห็นแล้วก็ทราบแล้วก็อ่านแล้วก็รับรู้ค่ะ <laughs> ว่าคนข้างนอกมองเข้ามายังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
น่าไปถึงจริงเราเราเห็นว่ามันเออบรรยากาศหรือภาพที่เราดูมันมันเป็นอย่างนั้นตามนั้นไหมหรือว่ามันเออดีกว่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอะค่ะ ในตอนที่เราประกวดอะค่ะเราไม่ได้โฟกัสว่าภาพที่ออกไปมันจะเป็นยังไงหมายถึงภาพรวมอะนะคะ
เออ
แต่ว่าจริงๆเราโฟกัสแค่ตัวเองเลย
อืม
วันนั้นสอสีโฟกัสแค่ตัวเองว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่เราแก้เกมหน้างานยังไง หรือว่าตอบคำถามเอ่ยรอบ speech เอ่ยอะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เพื่อนผู้เข้าประกวดเยอะมาก มีแบบเกือบแปดสิบคนนะคะแปดสิบประเทศที่อยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างหนึ่งเราต้องโฟกัสแน่นอนอยู่แล้วแหละ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้ดีสอสีไม่ได้ไม่ได้มองภาพรวมว่าภาพที่ออกไปเป็นยังไงอย่างนี้มากกว่า
อ่ะแต่เราก็คว้ารางวัลมาได้แหละคนก็แบบว่าเออโอเคอยู่นะ
ใช่ค่ะพี่กระเทยก็บอกว่าเดี๋ยวจะขับรถไปรับนะลูกสาว
อ่า
กลับบ้านกันดีกว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะกลับมาแล้วนะคะแล้วก็ดำเนินหน้าที่ต่อในฐานะนางสาวไทย แล้วก็ Second Runner Up Miss Planet International
มิสแพนิ แต่ไม่ประกวดแล้วแขวนแล้ว
แขวนแล้วค่ะ
โอเค
ประกาศไว้แล้วว่าดีสอแขวนส้นสูงแล้วเพราะว่าเราเป็นนางสาวไทยเนาะมันก็เต็มที่มันคือที่สุดของประเทศไทยแล้วแหละ
จ้ะ
มันเป็นเวทีที่เก่าแก่มากๆ แล้วก็มีเกียรติมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสอสีก็รู้สึกว่าแล้วเราก็อายุเท่านี้แล้วเราพอแล้วดีกว่า เดี๋ยวเราไม่ว่าดีสอสีจะไปทางไหนไปที่ไหนก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมดีสอสีแล้วก็ฝากติดตามในเส้นทางต่อๆไปของดีสอสีด้วยค่ะ
อ่ะครับแค่นะครับลูกเป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึกจะมีอะไรอยากจะพูดกับแฟน
ค่ะก็ ความรู้สึกจะบอกว่า
คลับแฟนนางงามที่เชียร์เราไหม
คือขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามแคทมาโดยตลอดคือผ่านดราม่ามาสองปีซ้อนเลยทั้งทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ หกสิบเจ็ด
เออ
ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าถอดใจแล้วเพราะว่ามันหลายอย่างถาโถมเข้ามาแต่ว่าต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้แคทให้แคทผ่านพ้นมาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนที่ในกองประกวดอย่างดินสอสีเนี่ยก็เป็นแก๊งเดียวกัน
ใช่อ่ะ
อืมอืม
นะคะก็เหมือนแบบดูแลฮิวใจให้กันและกันก็ทำให้แคทผ่านการดราม่า หลักนั้นเข้ามาได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนในทุกๆเส้นทางเลยค่ะ
เออ
ต้องค่ะ
อย่างส่วนส่วนตัวของแคทเองแคทก็
เราก็
คงจะไม่ได้ทำอะไรมากแล้วก็คงจะโอเคอาจจะมีการร้องเพลงมีผลงานเพลงออกมาต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องโฟกัสที่งานราชการเป็นหลักเหมือนเดิม
อ๋อคือเราที่ประกวดอีกไหมหรือว่าพอแล้วมัน
คงจะพอพอแล้วเพราะอายุเท่ากันแล้วไม่ไหว
พอแล้วเหมือนกัน อายุเท่ากันอ๋อ
ก็ให้ให้เพื่อนก็สนับสนุนเพื่อนแล้วก็
ใช่
ไม่ว่าเพื่อนจะเดินไปทางไหนแล้วก็พร้อม support
แต่กลับมาแล้วก็ happy เนาะ
ก็อยู่ด้วยกันค่ะแบบคุยกันตลอดสอสีเก็บตัวสอสีก็คุยกับแคทกับนิ้งตลอดค่ะว่าแบบเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเพื่อนก็จะส่งกำลังใจมาว่าอ่ะสู้ๆแล้วกันนะอะไรอะทุกคนก็จะรอติดตามรอแบบ
happy อยู่ด้วยกันตลอด
support อยู่ข้างหลังเสมอค่ะใช่แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญมากที่สุดก็อยากขอบคุณแม่ปุ้ยค่ะพ่อเอสขอบคุณ ที พี เอ็น Global ค่ะที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็ผลักดัน เด็กผู้หญิงทุกๆคนนะคะให้ไปสู่ความฝันให้ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้ง goal ไว้ค่ะก็อยากจะขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคขอบคุณที่สอนสีค่ะ
ขอบคุณ